ครับสวัสดีนะครับมื้อนี้ช่องวิถีพาไปได้ครับพาพี่พาน้องนะครับมาอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือนะครับบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับเสาร์นี้เป็นเสาร์วันที่10นะครับพฤศจิกายน2563นะครับกดีพาพี่พาน้องนะครับมาสำรวจราคางัวคือเก่านะครับว่าทางยโสเป็นจังไดนะครับช่วงนี้ตลาดเพิ่นกับประชาสัมพันธ์นะครับมีการฉีดยาฆ่าเชื้อมีปศุสัตว์มาตรวจสอบนะครับเนาะตลาดยังไม่ทันได้ปิดด้วยครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันครับผม เดี๋ยวไปรับชมกันครับ อันนี้ว่าจังไหนเนี่ยนะครับนี่60,000กว่าแม่ลูกนะครับเอาแม่ลูก60,000กว่า ซื้อลูกแถมแม่นะครับลูกงามครับ <laughs> ลูกผู้ใดล่ะครับตัวใดครับนี่ คมตัวมา คมตัวบามันแต่ว่าเบิ้งโอ้ทรงลูกไหม แม่นี่นะครับผู้ใดหาไปเป็นแม่พันธุ์นะครับเบิ้งลูกสาวเพิ่น เอามันต้องเบิ้งทางนี้นะครับ มันแดงดีครับนี่ แดงหนังหนานะครับขนาดโค้มโตมากนะครับนี่ เอาท้องว่างอยู่เห็นไหมครับนี่ โค้มแล้วโค้มบามันมาคือกันเอานี่นะครับโค้มบามันแดงๆออกมาอย่างสี่เลยครับนี่หกเท่าไหร่ครับ68แม่ลูกเด้อครับบัดนี้อันนี้ครับอันนี้เท่าไหร่ครับฟังนี่47ว่ามันแม่ลูกนะครับเนาะเอาฟังนี่47ท้องว่างมาครับนี่ โค้มตัวมาแล้ว ตัวที่ไหนครับในท้องนี่ ตัวที่3เอาแข้งขาดี47นะครับเนาะ เอางามๆเอาฝากเบอร์โทรให้นะครับวันนี้
084
084 190
190 3286
3286อยู่อำเภอใดครับนี่
อยู่หน้าค่ายบันเดิด
อยู่หน้าค่ายบันเดิดนะครับเนาะเอาโทรมาเลยมีรถรับส่งนะครับเนาะ โอเคขอบคุณหลายๆครับเอาบ่กวนเพิ่นนะครับนี่แม่นี่นะครับ สาวน้อยห้องเท่าไดพ่อนี่
39
39,000อายุ
โอ้ยสองบอลพอสอง
บ่ทันพ่อ2 ปีประกันตำนี้ให้บ่พ่อ
ตำนี้ประกันเลย
บ่มีนะครับเนาะ อันนี้ก็แดงเหมือนกันครับเอาเบิ่งโค่นหางเพิ่นหัวสาวน้อยอยู่บ้านถึง2 ปีเนาะพ่อ
บ่
30
39,000
39,000นั่นน่ะ39ได้พ่อ
เออ39
39นะครับเนาะเอา
เออ
สาวน้อยหนามงามนะครับนี่สูงประมาณ120บวก แข้งขาดีประกันให้นะครับเนาะ
ขายเบิดตัวเนี่ย
อันไหนอีกพ่อ
คุณแม่นเบิดพุ่น
ใหญ่ๆนั่นบ่
เออแม่นเบิดนี่มู่นี่
มื้อนี้อันนี้ว่าไทยแล้วพ่อนี่
แม่นี่45
แม่นี่45ท้องไปแล้วพ่อนี่
ท้องแล้วตัวนี้
ท้องแล้ว45จักเดือนแล้วพ่อนี่
3 เดือน
3 เดือนกว่าเอา45นะครับเบิ่งแข้งขาผู้ใดมัก
โมเมนต์เดียวตี
แม่นี่เด้อพ่อนี่
32
32สูงเหมือนกันนะครับแม่นี่เด็กโค้งสูงใหญ่ห้อง32นะครับเนาะ สูงประมาณนะครับเนาะ บวกเอาประมาณ143บวกลบอีกนะครับ สาวน้อยจักปีแล้วพ่อนี่
ปีกว่า
ปีกว่านะครับ เอา หูครับนี่หมดได้พ่อหมดแล้ว มี 3ตัว
งัวบ่ นี่เด้
เอานอนอยู่พี่ก็มีอีกเพิ่นเอามาหลายเด้อครับเอา ฟังนี่นะครับผู้ใดมักเพิ่นประกันตามนี้ให้ได้อครับนี่ เอามาเบิ่งทางนี้อันนี้เท่าไหร่แล้วพ่อ
62
62,000นะครับยืดขึ้นจะมาสูงเนี่ยนะครับบัดนี้
ประกัน3 เดือนตัวนี้
แม่ ท้องแล้ว3 เดือนประกันเลยใส่ยังไงล่ะพ่อ
ประกัน ซี่ไว้ตัว
ซีไว้มีใบให้เพิ่นไหมครับนี่มีใบมีหลอดใส่ซีไว้3 เดือนประกันท้อง
แมน กันท้อง
ประกันแข้งขา
แข้งขาประกันหมด
ท้องแรกนะพ่อเอาท้องแรกนะครับนี่ แข้งขาดีเง่าสูงพร้อมเอาวัดให้ได้ครับสูงโดยประมาณ นะครับ150บวกลบอีกนะครับเนาะ เง่าใหญ่ดี เมื่อได้พ่อไปเลย
นั่นแหละ
เมื่อแล้วจนวิ่นนะครับงัวพ่อมันได้มาหลายทุกอย่างนี่รับประกันเบิด
รับประกันหมด
มีรถรับส่งมาพ่อไปเลย
มี
ส่งไกลปานไหนพ่อ
ส่งใส่ก็ได้
ใส่ก็ได้
ทั่วไทย
ทั่วไทยบากันก่อน
มีใบเรียบร้อย
มีใบขนส่งเรียบร้อย
เรียบร้อย
เอาเพิ่นพร้อมนะครับใบขนส่งก็มีข้ามจังหวัดข้ามยังได้เบิดนะครับแต่ว่าข้ามประเทศยังท่านใดเนาะพ่อ
แม่น
เอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับ
093
093
518
518
9957
9957อยู่อำเภอใดก็พ่อ
กุดส้มนี่แหละ
อยู่กุดชุ่มยโสธรเท่านะครับเนาะเอาผู้ใดมักนำโทรมาเลยนะครับมีแต่งามๆให้เลือกหลากหลายนะครับบุญทางบุญกับแมน นะครับนี่
39,500ครับ
39,500นะครับ
ครับผม
งามๆหูกระทบแขวคู3
คู่แขวคู่
ปีพอดีนะครับเนาะผสมไปครับนี่
ครับผม ห่วย ขึ้นแล้วครับพ่อได้
ขึ้นแล้วท่านได้ผสมนะครับเอาหัวแขวคู
ท้องว่างท้องว่าง
ท้องว่างสูงนะครับบ่เตะนะครับเนาะ
พอครับพอ
สูงผมประมาณแล้วนะครับเนาะ156ครับนี่บวกลบอีกนะครับเครื่องดำแข้งขายาวๆด้วยครับนี่
นั่นแหละครับ สุดยอดครับโครงสร้าง
เอามีตัวเดียว
มีตัวเดียวครับ
มีตัวเดียวประกันตอนนี้ให้
แม่นครับผม
บ่ทกบ่ถอนนะครับ
พอครับพอ
นมซีดูคางเอาเบิ้งบ่จมบ่หยังนะครับ
ครับผม
หนางามๆนี่
ปานเลย
เครื่องหูดำเครื่องดำแข้งขาดำนะครับสูงพร้อมยาวพร้อม
ถูก
เอาฝากเบอร์โทรนะครับวันนี้
062
062 039
039 9469
9469อยู่อำเภอใดไกล
เสรภูมิครับ
เสรภูมิร้อยเอ็ดเท่า
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับผม
มันหมานนะครับมื้อนี้เอางัวอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมักน้ำกระโทรไปเลยครับนี่
ไทยจะโสนะใช่มาถ่ายมา
เงาดี ด้านหน้าอีกแดงๆนะครับคุณพ่อสวัสดีครับ ว่าเท่าไหร่เนาะครับนี่
67,000
67,000บามันนะครับเงาๆ ทั้งเงาทั้งลึกเลยครับนี่ 67,000ได้ลูกจักตัวไปครับนี่
ของตะโคมนี่
ของจะโค้มลูกแรกเลยโค้มตัวบามันมาครับ
แม่น
โค้มบามันแดงมาเบิ้งแข้งขา ได้เงาได้ลึกเด้อครับแม่นี่ เงากับลึกนะครับ ผสมบามันมาเบิ้งโค่นหางใหญ่ๆ เครื่องดำเบิ้งหางเพิ่นได้อครับนี่ ฝ่ามือกับอีกเครื่องหนึ่ง <laughs> โค่นหางเป็นใหญ่ๆแข้งขากันใหญ่ บ่มีตำหนิเนาะครับเนาะ เท่าไหร่ครับห้องเจ็ดเท่าไหร่ครับ
67,000
67,000เอา 67,000นะครับบ้านงวดตัวใหญ่67ผู้ใดมักนะครับเดี๋ยวสิไปไล่ถามเบอร์โทรให้67นะครับเอาฝากเบอร์โทรให้นะครับผม
094
094
238
238
4725
4725อยู่อำเภอใดครับเนี่ย
อยู่นี่ล่ะอำเภอเมือง
อำเภอเมืองเอาผู้ใดมักนำโทรมาเลยโอเคขอบคุณครับ
นี่หาค่ายทหารนี่
งามๆข้างนี้
มันบ่มีเงินซื้อกิน
ได้ไหมพ่อ
ของไผวะ
บ่รู้แล้วครับพ่ออันนี้ของไผ่นอกครับนี่ ของพ่อปะ
ผู้นั้น
ว่าเท่าไหร่แล้วพ่อ
อันนี้ของพ่อ
แม่ต้องพี่ป่ะเอาอันนี้ว่าเท่าไหร่แล้วพ่อ
แม่นี่ว่าจากได้6 5
65เอาเบิ่งหนาๆได้ครับ65อายุจักปีแล้วพ่อ อายุจักปีแล้วครับ3 ปี65ผสมไหมพ่อ ผสม2 เดือนตัวใดไว้พ่อนี่ พ่อ
เอฟเจ31
31เอาใส่31ไว้ได้ครับนี่พ่อแดงบามันเนาะครับเนาะ งัว3 ปีนะครับมันสิอยากหยอกกล้องแน่หนังหนาครับนี่ปากใหญ่พร้อม บามันอยู่นี่เนาะพ่อเนาะ
บามัน
บามันหนังหนาๆ60เท่าไหร่ครับพ่อ
65
65ประกันทกถอนพร้อม
ประกันโทษถอน
แต่ว่าท้องประกันบ่พ่อ
ประกันบ่ทันได้เพราะว่า
ประกันท่านใดเนาะ
มันสิเข้า2 เดือนนี่
มันสิเข้า 2 เดือนสิเข้า2 รอบนะครับเอา สูงประมาณ140บวก150บวกพุ่นละครับนี่สูงใหญ่แม่นี่ เอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับบัดนี้
088
088
371
371
8637
8637หัวโยมเพื่อใดพ่อ
กุดซุ่มนี่
อยู่กุดชุ่มยโสธรเฮาเนาะครับเนาะเอาผู้ใดมักนำจังซี่ต่อรองหลายๆบ่พ่อนี่
ต่อรองกับได้
ต่อรองพ่อได้ส่งได้ไกลปานใดพ่อบัดนี้
มัน
จังคุยกันเบิ่ง
ยังคุยกันเบิ่ง
เอามีรถแต่ว่ามีรถให้
แม่น
เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
เอาผู้ใดมักนำเพิ่นได้ครับนี่เบิ่งแข้งขาบ่มีตำหนินะครับใส่ KF31 ไว้นะครับเนาะนี่นะครับถ่ายง่ายๆนะครับนี่ เอามาเบิ่งต่อฟังนี่เด้อพ่อของไผล่ะครับนี่ เอามาเบิ่งฟังนี่เพิ่นไปแล้วนะครับเนาะเพิ่นมาเท่าไหร่แล้วพ่อนี่
ตัวนี้เพิ่นว่า70,000
70,000อันนั้นเพิ่นมานำกันมาครับนั่น
แม่นตัวนั้นก็มาตัวนั้น95,000
โอ้ ตัวนี้ 70,000ตัวนั้นเท่าไหร่ครับพ่อ
95,000
90,000บ้านเดียวกัน
บ่อยู่คนละ
อยู่คนละบ้านนะครับเอาทายฝากเบิ่ง งามๆ 70,000ดีพ่อ อันนั้น95 95แม่นี่มันใหญ่หนังหนานะครับเนาะ95เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับโอเคขอบคุณครับพ่อครับ เจ้าของบ่อยู่นะครับเนาะ แม่ลูกคุณพ่อสวัสดีครับ ว่าเท่าไหร่ล่ะพ่อ ว่าเท่าไหร่ครับนี่
ขาด68
68ว่ามันคือแดงครับแท้
ลูกเถิกลูกเถิก
ลูกเถิก มันแดงนะครับพี่น้องนี่มันแดง มันแดงเหลี่ยมไหมครับมันว่ามันแดงธรรมดานี่แดงเหลี่ยมเงานะครับอันนี้ถือแดดแห่งเงาครับนะครับ ผู้ใดหางัวขนลักษณะงามๆเด้อครับนี่เท่าไหร่กับพ่อราคา
68
68ลูกจักโตแล้วครับนี่
พ่อลูก3
ลูก3ในท้องบ่ครับ ในท้องผสมได้จักเดือนวะโอ้อันนี้ตัวที่3นะครับลูกเพิ่นลูกผู้นะครับนี่ ในท้องว่างอยู่
แม่น
เอาลูกตัวที่3ในท้องว่างก็สีไหม ลูกออกมานี่สีบ่หนีแม่เลยนะครับนี่
เพิ่นนี่
ผมมักสีมันในพ่อมันเหลี่ยม <laughs> ให้เขากล้องแห่งเหลี่ยม อันนี้ตำหนิกับบ่มีนะครับบ่ทกบ่ถอน
ประกันโชคถอน
ประกันทกถอนนะครับบ่ท่านว่าแยกเนาะ
บ่ครับ
บ่ท่านว่าเอาผู้ใดมักนำคุณพ่อฝากเบอร์โทรให้นะครับบัดนี้
080
080
161
161
2243
2243นะครับอยู่อำเภอใดพ่อ
ยโสนี่ล่ะ
อยู่ยโสเฮานี่เนาะครับเนาะเอาโอเคขอบคุณหลายๆ
ดำยโสดำยโส
คุณพ่อดำยโสนะครับ
ดำยโส
แต่ว่างัวเพิ่นนี่แดงงามครับนี่เอาโทรมาเลยผู้ใดมักนะครับไปเอาอยู่คอกก็ได้เนาะพ่อ เอาสูงประมาณ140บวกครับแม่เพิ่นนะครับ เบิ่งนะครับสีมันเหลี่ยมดี เบิ่งใส่เดือดได้ครับพี่น้องนี่ เบิ่งไทย นี่นะครับเบิ่งไทยเครื่องดำนะครับนี่ เอา มาเบิ่งไล่ๆเพิ่นผสมมาได้มาแน่ครับคือมาจังซี่นี่ งัวสาวห้องเท่าใดครับ45เอาเบิ่งนะครับผู้ใดมักไล่ๆจังซี่นะครับเนาะ
มีส่วน
แข้งขานมสีแข้งขาดีเบิดอายุจักปีแล้วครับนี่
บาล
ตัวนี้ประมาณ 17 18 เดือนครับ
นี่ก็มีส่วนร่วม
17 18 เดือนนะครับโอ้เบิ่งหนังเลยครับมาเต็มงัวสาวไล่ๆครับผู้ใดหาเก็บไว้เลยครับในฟาร์มงามๆบ่มีตำหนิเลยเนาะครับเนาะ
บ่มีครับบ่มี
คันว่าเรื่องไล่สิบ่เป็นตำหนิมันจะเป็นความสวยงามนะครับเนาะ
บาดบ่สะอาด
เนื้อหนังปานเลือดร้อย
เนื้อหนังแมนครับงามดีเต็งเลยครับอันนี้มันพางตาซื่อๆกันบ่มีดำนี่แน่นก็นี่นะครับเนาะห้องเท่าไดก่อนครับ
45ครับ
45เอาฝากเบอร์โทรให้เพิ่นนะครับบัดนี้
090ครับ
090
916 8813ครับ
916 8813อยู่อำเภอใดครับ
อันนี้ก็ครับ
อยู่อำเภอใดครับนี่
เสรภูมิครับ
อยู่เสรภูมิละเอียดเท่าเนาะครับเนาะเอา
ครับสูง 140ครับ
สูง140นะครับเอาเดี๋ยวผมจะวัดเบิ่งนะครับประมาณ
รถเหยียบบ้านนี่ ถังขยะมันนี่ให้รองรับ
143 เอาเพิ่นเบะอยู่นะครับนี่143งามครับแม่นี่เบิ่งเต็มๆโตได้ครับ
ทำ
เอาเบิ่งไทยเต็มๆอยู่งัวอยู่เสรภูมินะครับเบอร์โทรก็ตามนั้นเลย
สกปรกโสโครก อย่างเป็นนัก
งามอีหลีผู้ใดมาหาซื้อเก็บไปไว้เลยครับเนื้อหนังเพิ่นบ่แพ้ไผแล้วครับนี่
มัน
47
45
โอ้45นั่นนะครับต่อรองได้ส่งได้ไกลมาไหนครับว่าจังซี่
ส่งได้ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลยนะครับราคาส่งมากันอีกทีนึง
ครับราคาส่งไป
โอเคขอบคุณหลายๆครับเอาผู้ใดมักนะครับไล่ๆงามๆมันสิโทรมาเลยครับนี่
มันต้อง
ได้แล้วพ่อนี่ 25,000เอางัวผูขุนนะครับนี่25,000สูงประมาณ120เนาะพ่อ จักปีแล้วพ่อนี่พ่อปีไป ว่าท่านพ่อนะครับนะมันน้อยอยู่เอาแม่ใหญ่ขึ้นนี่นะครับแม่นี่เด้แม่นี่นะครับนี่ บาทเท่าไหร่ครับ
บ้านเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ
40,000นะครับเอาห้อง40,000แม่หนาหนาเด้อครับนี่
สบายใจของคนเจ้า
แม่หนา40,000สูงคุณนะครับเดี๋ยววัดให้นะครับเนาะ
คุ้มสัตว์
แม่หนาหนาโค้งสร้างดีห้อง40,000
ถ้ามันเกิดแล้วเนี่ยบุยากนะครับยากไป
สูงนะครับ144นะครับส่วนสูงบวกลบอีกนะครับเนาะ เอา40,000แข้งขาดี อันนี้ประกันแข้งขาเนาะพ่อเนาะ
ตลาดพุทธ
เอาประกัน งามๆครับ เบิ้ง
บ่เปิด
หนังหนาครับแม่นี่44,000
40,000 ซื่อๆ
40,000ซื้อเอา40,000ซื้อมันฝากเบอร์โทรนะครับ
โอ้ยผมบ่มีเบอร์โทร
บ่มีเบอร์อยู่บ้านไหนพ่อ
แต่มีโทรศัพท์แต่ว่าจำบ่ได้อยู่ในนี่จำ
เอาเดี๋ยวขออภัยสักครู่นะครับเอาได้ครับนี่เด้อตามนี้เลย 0657040773นะครับอยู่อำเภอใดครับพ่อ
ไชมูล
ไซมูลนะครับอยู่ยโสนี่นะครับเนาะเอานี่นะครับเบอร์โทรตามนี้เลยโทรมาต่อรองได้หลาย
ตอนนี้น้อย
นิดหน่อยเอาโอเคขอบคุณหลายๆครับเอานะครับนี่ผู้ใดมักนำโทรหาพอเพิ่นเลยนะครับนี่ ต่ออีก พ่อสวัสดีครับ ป้าเท่าไหร่แล้วพ่อ
วิทยานิพนธ์
นี่ว่าเพิ่น
ของเพิ่นของเฮาบ่พี่ครับของเฮาว่าเท่าไหร่ครับนี่
จะจบ
130,000นะครับเนาะเฮ็ดเขาเรียบร้อย
ครับเรียบร้อย
ลูกพ่อเท่าไหร่ครับนี่
CY ครับ
CY 096นะครับจักเดือนละพ่อ เบิ่งไทยเด้อครับโอ้ย อ่อนซ่อนหนังเพิ่นนะครับนี่ <laughs> ลูกตัวที่ใดครับพ่อ
ตัวที่สองครับ
ตัวที่สอง
30,000
130,000นะครับ
ต่อรอง
ต่อรองได้เอาเดี๋ยวไปวนเบิ่งไทยเพิ่นให้นะครับเบิ่งหน้าลูกสาวเพิ่นนะครับนี่
เอาสนามนี้นะครับ
เอาลูก CY ด้วยครับนี่งามๆเบิ่งแข้งขานะครับเนาะ
งัวป่วยงัวหยัง แก่โต
เบิ่งแม่เพิ่นท้องยังว่างอยู่นะครับเนาะท้องว่างอยู่นะครับ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างเอา
บ่แม่นบ่เอา
เบิ่งนี่นะครับ
นั่นล่ะเอามาเผยแพร่หมู่
งามๆคือกันถ้าแม่เพิ่นก็งามครับสูงหมดครับ150บวก นะครับเอา
ตัวเดียวจะ
ปล่อยเบิ่งใส่กันนะครับลูกสีแดงดีแดงปึ๊ดเลยครับเอาฝากเบอร์โทรนะครับวันนี้
084
084
675
675
40
40 25นะครับอยู่อำเภอใดครับ
อาสามารถครับ
สามารถละเอียดเท่านะครับเอาคนเดียวด้วยกันผู้ใดมักน้ำโทรมาเลย
ต่อรองได้เยอะดอก
ต่อรองได้แม่เพิ่นกับประกันตำนี้คือกันแม่เพิ่นรับประกันตำนี้ให้นะครับเนาะ
ครับประกันไอ้ทกตื้นประกัน
ประกันทุกตอนนะครับเนาะผู้ใดมักน้ำโทรมาเลย100,000นะครับเนาะ
ตลาดโดยนำ
ฝากเบอร์โทรไปก่อนครับฝากเบอร์โทรให้ผมไปก่อนว่าหัน
ให้แล้วเด้อ
เอาให้อีกรอบหนึงนะครับ
084
084
675
675
40
40
25
25อยู่อาจสามารถได้ครับ
โอ้จำ
พูดเลยครับ เอาเนื้อกับลงนะครับนั่งเถื่อนะเอาเบิ่งแม่เพิ่นกับลูกใส่กันได้ครับนี่
ครับญาติผู้ใดมีหมองขายหมองซื้อ นั่นแหละ
ครับ อันนี้พันธุ์หยังเนาะครับนี่ บามันผสมไทยนะครับ เขาเริ่มแหลมมาเป็นว่ากิว เห็นเขาเริ่มแหลมมาเป็นว่ากิวตอนนี้ครับนี่ อันนี้ห้องเท่าไหรครับเนี่ย28,000แม่สาวจักปีแล้ว2 ปีไหมครับนี่ ประมาณ2 ปี ปีใหม่ที่2 ปีเอา บามันผสมไทย แต่ว่ามันคือว่ากิวนะครับงามดีแม่นี่ สดๆเลยครับนี่งัวสาวน้อย เครื่องดำนะครับยาวดีสูงประมาณ120อันนี้ว่ากิวไหมครับนี่ อันนี้ว่าเท่าไหรครับนี่23,000นะครับว่ากิว นะครับเอา อันนี้ก็สดๆด้วยกันแหละครับนี่2 ปีกันเนี่ยนะครับเนาะ ผู้ใดมักแม่นะครับสายว่ากิวก็กำลังมานะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับ เกษตรกรกับลังฟาร์มกับเขาไปซื้อเลี้ยงไว้หลายอยู่นะครับเนาะ เอาให้ฝากเบอร์โทรนะครับ ครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับเอาเขาวนเบิง วนเบิงรอก่อนงามๆครับ วากิว20,000กว่าบาทสูงประมาณ120บวกนะครับเนาะ เบิ่งแข้งขา เบอร์ไหนครับผม
065
065
559
559
0657
0657อยู่อำเภออะไรครับนี่
ตะการครับ
อยู่ตะการอุบลนะครับเนาะโอเคขอบคุณหลายๆครับ เอาผู้ใดมักนำโทรมาได้ครับนี่งัวอยู่ตะการนะครับเนาะ งามๆครับสองตัวเลย โอเคขอบคุณครับ ในโฮม โอ้อันนี้ขายแล้วนะครับเนาะ228 28ดีครับ เบิ่งใบงามๆเลยครับนี่ขายแล้ว28แม่นี่เหลือแม่ลูกกี่ป่ะครับ แม่ลูกห้องเท่าไหร่ล่ะพ่อ
90,000
90,000นะครับ ลูกตัวแม่พร้อมพ่อตัวใดครับนี่ พ่อเพิ่นตัวใดครับพ่อหูบ่
ตัวไหนล่ะพ่อ
<laughs> ลูกตัวที่ใดก็พ่อ
ลูกตัวที่สอง
ตัวที่สองท้องว่าง
ท้องว่าง
ห้อง80,000
90,000
โอ้ห้อง90,000นะครับขอไฟ90,000ฟังนี่ได้พ่อนี่
ตัวนั้นเขาเพิ่นฝากไว้
โอ้เพิ่นฝากไว้นะครับเนาะเอาไปเบิ่งต่อ โอ้สิเตะนะครับ90,000นะครับนี่เบิ่งลูกแม่ แดงๆงามๆครับ90,000เพิ่นขายแล้วนะครับ แม่น้อยเพิ่น เอาเบิ่งเต็มๆนะครับเนาะ เบิ่งแข้งขาให้ได้อครับนี่ ให้เพิ่นนับเงินกันก่อนนะครับเนาะ ส่งลูกมาดีครับ ลูกหนานะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าบ่รู้พอว่าเป็นลูกตัวใดเป็นพ่อตัวใดนะครับเนาะ นี่นะครับแม่หูกระทบแต่ว่าหูกระดิกขาดจักหน้อยนะครับ แต่ว่าโครงสร้างสูงใหญ่ดีครับนี่ เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งเรื่อยก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ อันนี้มาเท่าไหร่ครับนี่ งัวขุนเท่านี้นะครับนี่
50,000 กว่าครับ
50,000 กว่าเอาผู้ใดเบิ่งงัวมักงัวขุนนะครับเต็มแล้วนะครับเนาะ50,000 กว่า
งัวท่านได้ขุนเนี่ย
วันนี้ขุนเลยอ้วนแล้วนะครับพูด
บ่ครับ งัวธรรมศาสตร์
โอ้เหลือจักน้อยอยู่นะครับเนาะเอาไปเต็มหางพอดี50,000
ครับ
งวด
54,000
54,000 งวดจากปี
57,000
57,000เอา
งัว ที่เขา2 ปีแล้วครับปีกว่าเกือบ 2 ปี
สีเข่า 2 ปีปีกว่า มันเหลือหลายอยู่นะครับเนาะบ่ท่านนี่เลี้ยงมาน้ำบ้านเนาะนี่นะครับเนาะ
ครับงัวน้ำบานงัวมันเขาคอก
เบิ่งถ่ายเด้อครับนี่เอามันเบิ่งถ่ายบ่ได้ นี่ครับถ่ายใหญ่ๆ57นะครับเนาะสูงประมาณ140ได้อยู่นะครับเนาะ
น่าจะได้ครับ
140บวกหมดเลยครับตัวใหญ่ คุณพ่อฝากเบอร์โทรป่ะครับ
064
064
360
360
3936
3936อยู่อำเภอใดครับนี่
อยู่หัวตะพานครับอำนาจ
อยู่หัวตะพานอำนาจเจริญโทรมาเลยคุณขุนส่งได้นะครับเนาะ
กัน ส่งกับมี
มีค่าส่ง
แต่ตกจังตกลงกันใหม่
เอาจังตกลงกันเบิ่งนะครับเอาผู้ใดมักน้ำเพิ่นนะครับ57นะครับต่อรองได้อีก
ก็ได้บ่หลายครับ
ได้บ่หลายเอาโอเคก็ขึ้นหลายๆครับ
ครับผม
ใหญ่งามครับนี่เพิ่งเห็นอ้วนๆนะครับหาเล่หายากนะครับนี่เอา ไปเบิ่งต่อคุณพ่อดีครับปลาเถอะแล้วพ่อ
แล้วก็
ปลาเถอะครับนี่
ตัวนี้ว่า4 4 1 4 1
41 41นะครับสีบักตาลหมอเด้อนะพ่อเห็นบ่ ลูกจักตัวแล้วครับนี่
ลูกสามตัว
ลูก3ตัวเอาเบิ่งแข้งขาได้ครับลูก3ตัวท้องยังว่างอยู่นะพ่อเนาะ ท้องว่างไหมครับนี่
ว่างว่าง
ท้องว่างเอาสีบักตาลหมอหนางามๆลูก3ตัวท้องว่างสูงประมาณ140บวกได้ครับนี่เบิ่งหน้าตาเพิ่น ผู้ใดมักงัวสีนี่นะครับเนาะ ราคานี่ต่อรองได้อีกว่าพ่อ ราคานี่ต่อรองได้อีก
แม่น
เอาต่อรองได้อีกได้ครับนี่ งามใหญ่เนี่ยนี่เอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับ ฝากเบอร์โทรได้พ่อมีบ่
มีอยู่ครับ 062
062
139
139
7941
7941อยู่อำเภอใดพ่อ
เพื่อปาติ้ว
อยู่ปาติ้วนะครับเอาผู้ใดมักนำโทรมาเลยถ้าจะเพิ่นโทรไปส่งได้ไกลบ่พ่อ
ได้ไกลอยู่
ได้ไกลอยู่จังมากันอีก
ครับ
เอาโอเคขอบคุณหลายๆครับเอาแม่สีบักตาลหมองามๆครับนี่ทองยังว่างได้ครับนี่ ผู้ใดมักนำกับโทรเพิ่นไปครับ อันนี้ว่าเท่าไหร่ก็ครับนี่
60,000
60,000เอานอนลงแล้วนะครับแม่ใหญ่ๆ60,000เดี๋ยวให้อ้ายเพิ่นไล่ขึ้นเบิ่งให้นะครับเนาะ60,000เด้อครับนี่ตัวใหญ่ๆนี่ ท้องไหมครับอ้าย ท้องแล้วนะครับเนาะท้องแรกเดี๋ยวจักเดือนแล้วครับนี่2 เดือนแล้ว ลูก2แล้วท้องจักเดือนครับ2 เดือนลูก2ท้อง2 เดือนห้อง60,000นะครับนี่ เบิ่งแข้งขา ใหญ่อีหลีครับนี่ เพิ่นผสมตัวใดไว้อ้าย
สมตัวครับ
สมตัวสูง152นะครับโดยประมาณผสมตัวผู้ใดหางัวแม่ไปเลี้ยงนะครับประจำคอกเอา ถ่ายยังไงเด้อครับนี่ แม่นี่นะครับบัดนี้
ลูกค้าให้มันดูแล
53
53แม่นี่สูงขึ้นมาเนี่ยแม่สีมุมๆนะครับ เครื่องดำนะครับ สีโบดลูกหนึง ในท้องว่างอยู่
ในท้องสมเดือนกว่า
ผสมเดือนกว่าโค้มโตมากไป แม่นี่ใหญ่สูงดีนะครับผู้ใดมักนี่งามครับแม่นี่ สียังสีโอเคเลยครับ สูง170ปุ่นแล้วครับนี่ เบิ้งนะครับเบิ้งหน้า เหลือสองตัวเนี่ยบาย ตัวที่สองค่าทองว่าเอาผู้ใดมักนะครับ65
3
โอ้63กับ60นะครับเนาะเอาอันนี้63อันนี้60ด้วยครับนี่เอาไอ้ฝากเบอร์โทรนะครับ
093
093
07553
07553
54
54นะครับงัวอยู่ปทุมรัฐนะครับเนาะ
อยู่กุดซุ่มครับ
โอกุชุ่มอยู่ยโสเขาเนี่ยนะครับเนาะเอาโอเคขอบคุณหลายๆหลงนะครับหลงทางมันหมานะครับมันนี่เอาเพิ่นอยู่กุชุ่มยโสนี่นะครับ หลงปลาเพิ่นอยู่ปทุมรัฐนะครับนี่เอาเพิ่นอยู่ใกล้ๆสนามผู้ใดมักนำโทรมาเลยนะครับ เอามาเบิ่งต่อด้านล่างของคุณพ่อสมชัยนะครับนี่ แนมหาเพิ่นอยู่คุณพ่อสวัสดีครับ แนมหาจนมา ว่าเท่าไหร่ละพ่อ
168บ่ได้ 85
85เอาแม่งามๆ แม่ขาวแม่โบดด้วยเนาะพ่อขาวป่ะ เอาเบิ่งเครื่องนะครับแม่ขาว ลูกแดง
แม่มันทับแล้ว4 เดือน
แม่ทับแล้ว4 เดือนทับตัวได้ไว้พ่อ
ครับ ทับวัวบ้านครับ
ทับ
วัวแดง
งัวแดงบราห์มันเนาะพ่อเนาะทับแล้ว4 เดือน ลูกตัวที่ใดล่ะพ่อดิ
ลูกตัวสองครับ
ลูกตัวที่สองเอา
ตัวสามตัวสาม
ตัวสามในท้อง
ครับตัวสามในท้อง
ประกันท้องไปพ่อ
ประกันได้ครับ
ประกันได้นะครับเนาะเอาบัดนี้มาเบิ่งแม่ลูกป่ะครับนี่
ครับ
แต่ลูกเพิ่นว่าเท่าไหร่พ่อ
แล้วลูกนี่ว่า45ครับ
แต่ลูกว่า45นะครับเอาลูกสูงประมาณนะครับเนาะ ประมาณ135บวกลบอีกเด้อครับนี่เบิ่งถ่ายใหญ่ๆ หางลากดินแข้งขา บ่มีตำหนิหรอกเนาะพ่อ
ครับ
เอา อันนี้ประกันท้องให้ประกันท้องประกันตำหนิพร้อมนะครับเบิ่งทรงลูกเด้อครับนี่ออกมาหนาๆจังซี่เลยครับ นี่แม่นะครับร่วมกัน
ร่วมกัน85
85นะครับซื้อร่วมกัน85ซื้อแยก4กว่า
45ครับ
45อันนั้นเด้อพ่อ
40
40นะครับเอา เป็น85คือเก่า
ครับ
นะครับซื้อแยกก็ได้ซื้อร่วมก็ได้บ่เกี่ยงนะพ่อ แม่นี่บ่พ่อ
ครับ
แม่สาวบ่าวเท่าไหร่แล้วพ่อนี่
แม่นี่53ครับ
53แม่หัวโล้นเนาะครับเนาะ
ครับ
เอางัวจักปีแล้วพ่อนี่
งัวได้2 ปีครับ
งัวได้2 ปี เบิ่งแข้งขาเด้อครับนี่ งัว2 ปี บ่ท่านนี่ผสมเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ยัง
เอาเบิ่งหัวโล้นสีนี่นะครับ สีครีมๆนะครับสีมุมๆแน่นะครับเอาเบิ่งถ่ายใหญ่ๆ สูงประมาณนะครับเอาประมาณเอา140บวกไป150ประกันแข้งขาคือกัน
ครับประกันทุก
นะครับ
อย่างครับ
ประกันทุกอย่างนะครับแต่ว่าบ้านประกันทองว่าท่านผสมนะพ่อ
ครับ
<laughs> เอาหยอกเพิ่นเล็ดมี3ตัวบ่พ่อมื้อนี้
ครับ
เอาคุณพ่อฝากเบอร์โทรนะครับ
082
082
510
510
6573
6573 คุณพ่อสมชายอยู่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับส่งทั่วประเทศนะพ่อ
ครับผม ครับผม ครับ
เอาส่งทั่วประเทศมันหมานะพ่อมื้อนี้
ครับ
ผู้ใดมักงัวหาให้ทุกรูปแบบนะครับเนาะมักหลายมันได้ก็ได้
ครับผม
โอเคขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
นี่ครับบ่กวนพอไปแล้ว